สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโฟมนะคะในช่อง FOM SPECIAL นะคะในวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่วัดพระธาตุผาเงากันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นดอยนะคะ ไปชมสกายวอล์กกันนะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ แต่ว่าคือเราไม่สามารถเอารถขึ้นไปข้างบนได้นะคะ เราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมีรถประจำทางใช่ไหมแม่อ่ามันจะมีรถประจำทางในการขึ้นดอยขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายบรรยากาศกันนะคะว่าบรรยากาศของข้างบนดอยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คือขอบอกนะว่า ที่นี่คือฝุ่นเยอะมากค่ะทุกคน โดยเฉพาะวันนี้ คือมองไม่เห็นภูเขาเลยทุกคนเห็นปะคือแบบฝุ่นฝุ่นฝุ่นเยอะจริง ๆ ค่ะไปเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราขอรอรถก่อนนะ แล้วเราจะขึ้นดอยกันจ้ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นรถที่ขึ้นสกายวอล์กกันนะคะ ก็จะเป็นรถกระบะนะคะ แบบนี้เลยนะ นี่มีตั้งหลายคันนะคะ แล้วก็มีเบอร์ติดข้างหน้าด้วยนะคะ ตอนนี้คือกำลังไปซื้อบัตรนะคะ ต้องซื้อบัตรก่อนที่จะขึ้นสกายวอล์กเนาะทุกคนตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วนะคะนี่ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นข้างบนดอยกันนะ ตอนนี้เราขึ้นบนดอยนะคะทุกคนเห็นไหมตอนนี้เรากำลังขึ้นมาดูจุดสกายวอล์กนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ <sighs> เหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้เราขึ้นถึงข้างบนแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงบนสกายวอล์กนะ เราก็ยังคงต้องเดินต่อไปนะคะ นี่เหนื่อยเลยอ่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปซื้อบัตรกันนะคะทุกคน ซื้อบัตรขึ้นสะพานกระจก นี่อ่ะให้ดูชัดๆเลย ผู้ใหญ่ท่านละสี่สิบบาทนะคะ เด็กสูงไม่เกินร้อยยี่สิบเข้าชมฟรี เอ้ย เราเข้าชมฟรีปะเนี่ย นี่นะคะเปิดบริการนะ
เข้าชมฟรี
ใช่ เราเป็นเด็กนะคะ นี่ อันนี้ยูทูบเบอร์รุ่นใหญ่ <laughs> ไป มีเงินไหม นี่ มีเงินไหม <laughs> ตอนนี้นะคะ เราได้บัตรมาแล้วนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปขึ้นบนกระจกกันนะคะ ไป ไปดูกันว่ามันจะหวาดเสียวขนาดไหน อ่า นี่นะคะ ว้าว ทะเลหมอก พาทุกคนไปดูกันดีกว่า ไป ดู วู้เขาจะบอกว่า เห็นข้างล่างแบบ สวยมาก มีแต่หมอก <laughs> มีแต่ควัน ใช่
ทะเลหมอกทะเลควัน
โอ้ก่อนที่เราจะไปเหยียบบนกระจกของเขานะคะ เราก็จะต้องเอารองเท้า นี่เลย
ต้องใส่รองเท้านี่เหรอ อ้าวแล้วรองเท้าไปฝากไหนอ่ะถือ
นี่นะคะ นี่ เราจะต้องใส่รองเท้าก่อน ขึ้นบนกระจกนะคะ จะบอกว่าทุลักทุเลมาก เพราะว่ารองเท้าเราหัวใหญ่
โอ้
นี่นะคะ ไปอ่า ตอนนี้อยู่บนกระจกแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าเสียวมากๆ คือห้ามมองลงไปกระจกอะ เพราะมันเสียวอะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศนะคะ นี่ อุ้ย นี่เป็นต้นซากุระ แต่เป็นซากุระปลอมนะคะ เราสามารถมาถ่ายรูปกันได้ อันนี้เป็นมุมที่ทุกคนต้องมาถ่ายนะคะ ตัวละกลัวมากเลยอ่ะ ดูดิ คือมองลงไปข้างล่างคือแบบ กลัวความสูง เฮ้ย ความเสียวของการเดินกระจกนั้น บรรยากาศตอนนี้นะคะ คืออบอ้าวมากๆเลยนะคะ ผมว่าถ้าสมมติเรามาเที่ยวหน้าหนาวนะ น่าจะเหมาะกว่านี้นะคะ อันนี้ที่แบบเห็นเป็นควันๆ อันนี้คือฝุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ มลพิษทั้งนั้นเลยเนาะ อ่า ตอนนี้ผมออกจากสกายวอล์กแล้วนะคะ นี่น้ำส้มเย็นๆ จะบอกว่าร้อนมากๆเลย เราจะต้องดื่มน้ำส้มนะคะ เพราะเราเป็นนางเอกพาม <laughs> วันนี้นะคะก็พาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่วัดพระธาตุผาเงานะคะ มาชมสกายวอล์กกันนะคะ มาเดินบนกระจกนะคะ จะบอกว่าหวาดเสียวมากๆค่ะทุกคนคือการเดินกระจกอ่ะเราห้ามดูพื้นเด็ดขาดนะเพราะว่าอย่างนั้นเราจะเดินไม่ได้ เราจะกลัวนะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย